ตู้เย็นสองชั้นเต็มไปด้วยเนื้อ น้ำผลไม้เครื่องปรุงอะไรไม่รู้เยอะแยะ ที่สะสม ก็เป็นพวกกุชชี่ ชาแนล ลาฮูฮู เก้าอี้ทำเอง ตรงนี้นั่งดีนั่งแน่น รถยังขับได้นานๆนั่งเนี่ยสบายอยู่แล้ว อ่าสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านของผมเองเย้ อ่าสำหรับน้องๆ น้องอาร์ตนะครับที่สนใจ แล้วก็น้องๆทุกคนที่สนใจ ว่าบ้านพี่นะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน บ้านของพี่อยู่ที่อยุธยานะครับ แล้วก็ ทำกิจการเกี่ยวกับรถตู้วิ่งรถตู้เช่ารถตู้ แต่งรถตู้ขายรถตู้อ่ะรถตู้ทุกอย่างที่เป็นรถตู้ อยู่ที่นี่หมดนะครับอยุธยา อ่าในเกาะเมืองอยุธยาเลย ตอนทำคลิปนี้นะได้ลง การเมืองด้วยแต่ว่า ไม่ติดนะไม่งั้นน้องๆก็จะเห็นพี่เป็น นายกอบจอยุธยาแต่ดันไม่ ไม่ผ่านนะ โอเควันนี้มาดูวิวรอบๆบ้านก่อนเดี๋ยวแนะนำบ้านให้ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยอันดับแรก นี่คือของหน้าบ้าน บรรยากาศตอนนี้สดๆนะครับอยู่ประมาณ ห้าโมงห้าโมงเย็น บ้านอยู่ริมน้ำติดคลองเนื้อที่ประมาณสองไร่ นิดๆนะ นี่นะครับ ของหน้าบ้าน ที่บ้าน นี่คือบ้านของพี่เอง บ้านสามชั้น ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ นะอันนี้คือร้านกาแฟ ที่ยังไม่ได้ขายตอนนี้ ปิด คนขายไม่อยู่นะเหลือมาเก็บเบาะเก็บของแทนนะ นี่คือพื้นที่รอบๆบ้านทำรถตู้นะครับ ก็จะมี โรงงานอยู่ข้างหลังบ้านด้วย มีรถตู้จอดอันนั้นคือโรงงานหลักคือพื้นที่สวนนิดหน่อยนะครับ อ่ะโอเคไปดูในบ้านกัน บ้านพี่เป็นสามชั้นทำสามชั้นเพราะว่าบ้านอยู่ริมน้ำ ริมน้ำปุ๊บน้ำพอน้ำเยอะน้ำท่วม ก็เลยต้อง ชั้นล่างเลยต้องยกสูงนิดนึงนะครับ เป็นใต้ถุน ทำเป็นใต้ถุนบ้าน นะไปไปดูตรงนู้นกันดีกว่า เดินมาแล้ว อันนี้ก็จะมี ห้อง ข้างล่างเป็น living room ห้องนั่งเล่น แล้วก็น้องแมว เลี้ยงแมวอยู่ห้องนี้นะครับ สวัสดี มีแมวอยู่ตอนนี้ทั้งหมด แปดตัว ด้านล่างแมวสีนี้ครับ American Shorthair แล้วก็หน้าสั้นตัวหนึ่ง หูพับเห็นไหม น้องๆเด็กๆอีกหลายตัวตรงนู้นโอเค อันนี้คือห้องแรก แล้วก็ห้องพี่อยู่ตรงนี้ นี่ห้องพี่อยู่นี่ เออห้องนี้ ห้องเล็กๆนี่ ห้องหนึ่ง แล้วข้างซ้ายเป็นห้องครัว นี่จะเป็นห้องพระขนาดใหญ่ห้องหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปดูกันบนบ้าน
อ๋อฉันก็ว่าดูอะไรกันอยู่
เออ อันนี้
แมวเต็มเลยน่ะ
น้องสาวพี่ชื่อ อาบุ๊ก
แกดูแมวยัง
ดูแล้ว
ส่องไปไหน
เด็กๆเต็มเลยอันนี้นี่คือห้องห้องแมว อุ้ยบุ้ง เห็นเด็กๆไหม แมวเต็มเต็มเลย เพียบเลยลองบุ้ง บุ้งตัวใหญ่มาก
ไกลมาก
ฤดูปุ๊ฤดูบุ้ง
อย่าดูไม่เอา ดูดิ
ไม่ดูไม่ดู ฤดูฤดูบุ้ง อ่านี่ขึ้นบ้านมาก็จะเป็น ที่เก็บรองเท้าต่างๆนะ ชั้นวางรองเท้า ก็ แพนด้าคู่หนึ่ง ขึ้นมาครับบันได ยังไม่ได้เปิดไฟนี่ก็เป็นห้องกลางอีกห้องหนึ่ง เปิดไฟให้ดู โอ้ อาจจะมืดๆนิดนึงนะ เห็นไหมนี่ตรงนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำอันนี้ห้อง ลูกสาว ออโต้ ก็ไม่มีอะไรก็มีเสื้อผ้า ที่นอน เอา figure นิดหน่อย บูบู แล้วก็อะไรนะโซโลตัวเล็กๆ ประมาณนี้ ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรนี่ยาดม เตียงกลาง มานั่งเล่น ก็ไม่มีอะไรนี้ของ แฟนพี่เอง ห้องพระ ห้องพระขนาดใหญ่นะ บทสวดมนต์ประมาณนี้ ในรูปยายๆ ทั้งหลาย ที่เสียชีวิตไปแล้ว โอเค เดี๋ยวพาไปดูครัวแล้วก็ชั้นบนก่อนก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็ที่ตักผ้าเฉย หลังบ้านในครัวก็ประมาณนี้ อ่าตู้ซักผ้า ตู้เย็นสองชั้นเต็มไปด้วยเนื้อ น้ำผลไม้เครื่องปรุงอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็ มีเตาสองแบบ ไฟฟ้าแล้วก็แก๊ส ส่วนมากใช้ไฟฟ้าละแก๊สหัวไม่ค่อยดีแล้วก็มีเครื่องดูดฟันอันหนึ่ง ตู้เก็บของข้างบน นี่เลยเครื่องปรุงต่างๆน้ำเครื่องกรองน้ำที่สำคัญ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นที่ตักผ้า ไปดูกัน ที่ตักผ้าตรงนี้นะฮะ ก็จะมองเห็นบรรยากาศ ข้างบ้าน เขาแบบว่า ดูดี บรรยากาศดีป่ะ ต้นไม้เต็มเลยหลังบ้านอ่ะ เสียงเงียบๆด้วย บรรยากาศดีครับ ก็จะมีผลไม้มีมะม่วงมีกล้วยตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถ โรงจอดรถของเรา มีพวกโซลาร์เซลล์ไว้เปิดกลางคืน ต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งตรงนั้นก็เป็นโรงงานละ นะตัดมงตัดไม้หน้าที่ปกติจะตัดไม้นะครับ ไป let's go เข้าในบ้านกันดีกว่า ปิดไว้นะฮะเพราะว่าอาจจะมีงูมี มีงูมีเงี้ยวเข้ามาได้รู้จักเงี้ยววะ เป็นงูญาติของเงี้ยวเอ๊ะ ไป ดูชั้นบนก่อนนะก่อนที่จะพาไปดู ห้องนอน นี่ชั้นสามนะฮะ ก็จะมีชั้นลอยตรงนี้ เอาไว้ เก็บแท้งน้ำนะ แต่บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ อยากไปนั่งเล่นเหมือนกัน ถ้าทำได้ก็ทำบันไดขึ้นมา โอเค นี่ก็เป็นฟิตเนสย่อมๆอีกอันหนึ่ง เป็นลู่วิ่ง แล้วก็ที่วิ่ง ยกน้ำหนักตรงนี้นะที่มายกน้ำหนักนี้แต่ ตอนนี้ไม่ค่อยได้มาก็เลยเป็นที่แขวนเสื้อไปซะ อันนี้ยังไม่มีใครอยู่ ก็จะเป็นห้องเก็บของ ไม่มีอะไรมาก เก็บเสื้อผ้าเท่านั้นเอง ตอนนี้ นะ ห้องนี้ เก็บเสื้อผ้าของอาบุ๊กเหมือนกัน แล้วก็ห้องแมว ให้แมวไว้อึตรงนี้ นะ อ้าว โอเค แล้วก็ ห้องอาบุ๊ก ห้องบุ๊กก็ไม่มีอะไร มีตุ๊กตุน ประมาณนี้ห้องอาบุ๊ก ทีวีเครื่องหนึ่ง เครื่องแต่งหน้าแล้วก็จะมาวิว วิวแม่น้ำตรงนี้ สวยอยู่ แจ่ม เห็นวิวสวยสวยงามมากตรงนี้สูงครับ อ่าโอเคมาดูห้องต่อไปฮะ เหนื่อยอยู่นะเนี่ยสามชั้น ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะ ที่ห้องคุณปู่คุณย่าของพี่ ไม่มี ทีวี โซฟานั่ง แล้วก็ที่นอน วิว วิววิวไหมตรงนี้ เห็นไหม ก็วิวดีเหมือนกัน อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป ห้องหลักกันจะมีห้องน้ำสองห้องบนนี้ ห้องนู้นกับห้องนี้ นะห้องน้ำไม่มีอะไรห้องน้ำเฉย ไป เดินลงไป อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญของเรา นะครับจุด ที่เราอยู่ประจำ อันนี้เป็นจุดที่พี่อยู่ประจำเลย คือห้องนอน นี่ ห้องลูกหลัก มาเข้ามาเปิดไฟนิดนึง โอเค ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะฮะ ก็จะมีบันไดขึ้นไป เป็นนอนบนนี้ สูงว่า สูงจัดเลยนะ นอนกันสามคน มาตินด้วย แล้วก็มาดูวิวข้างนอก อ่า มีวิวที่สวยงาม ดอกไม้ต้นไม้ตรงนี้เลย แจมแจม แล้วก็มี ที่สะสม ก็เป็นพวกกุชชี่ ชาแนล ลาฮูฮู โค้ด ทำไมเป็นลาบูบูนะ แล้วก็ มินเนี่ยน ของเจ๊แกเขา ชาวสวน รองเท้านิดหน่อย นะ figure ลาบูบู เต็มเลย แล้วอุปกรณ์ ติดผมอะไรประมาณนั้น ทำมาเฮ้ยยังไม่ได้เปิดไฟ โอ้ขออนุญาตเปิดไฟติดนึง อ่ะ โอเค นี่ก็จะเป็น stream ตอนกลางคืนนะ ไปทำคลิป กับอ่า เก้าอี้ทำเอง ตรงนี้นั่งดีนั่งแน่น รถยังขับได้นานๆนั่งเนี่ยสบายอยู่แล้ว ทำเองก็จะเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ กับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ จี ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็จอสองจอ นะ เมาส์ของ ของอะไรไม่รู้ Fintech นะ ใช้ดีนะ เพราะว่าใช้หลายหลายหลายยี่ห้อ ไม่เข้ามือ เมาส์มันจะ ไวไปช้าไป แต่ตัวเนี้ยโอเคเลย แล้วก็จะมีเตียงของตีนไว้นั่งเล่นตรงนี้แล้วก็ชาร์จ ส่วนมาก เล่นไปเล่นมาแกก็ลงมาอยู่ในหลุมนี้ รูนี้ <laughs> ก็นั่งเล่นด้วยกันตรงนี้แหละ แล้วก็มี เก็บกระเป๋าส่วนตัวนิดหน่อยนะของแรปเปอร์ อันนี้ชอบอยู่ แล้วก็ของ เอ็น วาย นะ มีสองใบนี่แหละ ที่ใช้ประจำ ที่ใช้ตลอดเลย มีแค่นี้ แล้วก็นี่ หลังจากเล่นเกม ลีกยิม นี่เลยของอาติน ตินชอบ ชอบจริง เอา <laughs> ซื้อมาเล่นเลย โอเค เออลืมน้องอีกคนนึงน้องบูบู นี่ ลูโมเม่ เอ๊ะ โมอะไรนะจำชื่อไม่ได้เนี่ย ลาบูบูกับ ที่มีหางอ่ะ นี้ใหญ่กว่าตัวนู้นนะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้า ทำเอง นะ ก็หมดละวันนี้ ไม่มีอะไร ใครอยากดูอะไร ก็ คอมเมนต์เข้ามานะว่าอยากจะให้พี่ทำคลิปนี้คลิปนั้น นะ อันนี้ก็สตูสตูหนึ่ง อีกสตูอยู่ตรง ข้างล่างออฟฟิศข้างล่าง ตอนนั้นไม่ค่อยได้ได้อัดเท่าไหร่ นะ อัดส่วนมากก็อัดเสาร์อาทิตย์ นะครับ มาทำงานก็ไม่ได้อัดมาอัดที่นี่กลางคืนกับออติน มาเล่นเกมตรงนี้แหละ แล้วก็ถ้าถามว่าบ้าน งบประมาณเท่าไหร่เหรอ รวมที่ด้วยแล้ว หลังนี้ก็ สิบยี่สิบ ประมาณสามสิบ สามสิบล้านได้ประมาณนั้น นะ รวมที่ดินแล้ว สิบกว่า ไม่ได้ได้ ถ้าราคาที่ดินตอนเนี้ย ริมน้ำด้วยอ่ะ เกินประมาณห้าสิบล้านได้ประมาณนั้นนะ บ้านทำบ้านเองเฉพาะบ้านเองอยู่ประมาณ สามชั้น ก็ไม่ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ นะ ถ้าถ้ารวมรวมแล้วประมาณห้าสิบล้านนะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น ไอ้ สองพันไลค์ คิว แอนด์ เอ นะครับ เดี๋ยวทำให้น้องอาร์ตด้วยนะอย่าลืมกดกันสวัสดีครับ